วัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูอ้วนอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ 1. หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะหมายถึงร่องรอยที่เกิดจากการกระทำของผู้คนในอดีตที่หลงเหลือให้เราพบเห็นในปัจจุบัน ร่องรอยต่างๆที่เกิดอาจจากการตั้งใจ หรือสร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ หรือบางอย่างเช่น รูปเคารพศาสนสถาน เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออาจเป็นร่องรอยที่ผู้คนเนี่ยในสมัยก่อนไม่ได้ตั้งใจสร้าง แต่ร่องรอยนั้นน่ะสามารถทำให้เราศึกษาเล่าเรื่องราวในอดีตได้เช่น โครงกระดูกมนุษย์ โครงกระดูกสัตว์ เมล็ดพืช หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหัวข้อ2หัวข้อนะคะนักเรียนก็จะมี 1. หลักฐานชั้นต้น 2. หลักฐานชั้นรอง 1. หลักฐานชั้นต้นเนี่ยก็คือหลักฐานที่บันทึกไว้โดยผู้เกี่ยวข้องโดยตรง หรือ ผู้รู้ผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง ดังนั้นหลักฐานชั้นต้นจึงมีความร่วมสมัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเราก็ดูได้จากจารึก หนังสือพิมพ์ โครงกระดูก วัตถุโบราณ 2. หลักฐานชั้นรอง ก็คือหลักฐานที่เขียนหรือรวบรวมขึ้นภายหลังเหตุการณ์ โดยผู้เขียนขึ้นมาเนี่ยจากการศึกษาหลักฐานชั้นต้น โดยหลักฐานชั้นรองเนี่ยนะนักเรียนจะมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้น เพราะได้เขียนขึ้นภายหลังที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ก็จะดูจากหนังสือประวัติศาสตร์ ตำนาน บทความหรืออนุสาวรีย์ วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะนักเรียน เราก็จะกำหนดจาก ความเป็นมาของท้องถิ่น ก็คือ 1. กำหนด หัวเรื่องที่จะศึกษา 2. การรวบรวมหลักฐาน 3. การประเมินคุณค่าของหลักฐาน 4. การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล 5. การเรียบเรียงหรือการนำเสนอ การตั้งคำถามหรือกำหนดเรื่องที่จะต้องการศึกษาเนี่ยว่าจะศึกษาเรื่องอะไร และเพราะเหตุใด เช่น สถานที่สำคัญในท้องถิ่นมีความเป็นมาอย่างไร หรือบุคคลสำคัญในท้องถิ่นเนี่ยมีใครบ้าง 2. การรวบรวมหลักฐาน การที่เราจะรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐานต้องพยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุด ไม่ควรใช้ข้อมูลจากแหล่งเดียว แหล่งข้อมูลที่สำคัญของท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีเช่น 1. ห้องสมุดในท้องถิ่น ห้องในสมุดในท้องถิ่นก็จะมีห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดประชาชน หรือห้องสมุดของหน่วยราชการต่างๆ 2. สถานที่จริงจากทางประวัติศาสตร์ ก็จะมีเช่น แหล่งโบราณคดี อุทยานประวัติศาสตร์ บ้านโบราณ พระราชวังโบราณ ศาสถานต่างๆ หรือสถานที่ราชการ 3. พิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่น ก็จะมีแทบทุกจังหวัดเลยนะคะนักเรียน 4. ศูนย์วัฒนธรรม ก็อย่างเช่น ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนลองหาดูได้เลยนะคะ นักเรียนลอง search ดูจากเน็ตก็ได้นะคะ 5. ผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ในท้องถิ่น เช่น ปู่ย่าตายาย พระสงฆ์ผู้นำศาสนา หรือผู้ที่รู้คนเก่าๆแก่ๆ นักเรียนลองถามดูได้เลยนะคะ 3. การประเมินคุณค่าหลักฐาน ก็คือนำข้อมูลหลักฐานที่ได้เนี่ยมาตรวจสอบว่าถูกต้องไหม มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เราจะพิจารณาจากในเรื่องต่างๆ เช่น ข้อมูลหลักฐานที่สร้างหรือเขียนขึ้นเมื่อไหร่ ใครเป็นผู้สร้าง ใครเป็นผู้เขียน หรือมีจุดมุ่งหมายอะไรในการสร้างหลักฐาน ข้อมูลหลักฐานที่พบก็จะแตกต่างจากหลักฐานอื่นๆอย่างไร 4. การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล เราก็ต้องศึกษาข้อมูลในหลักฐานนั้นๆว่าให้ข้อมูลอะไรบ้าง มีความสมบูรณ์ขนาดไหน มีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นอย่างไร หรือนำข้อมูลทั้งหลายมาจัดหมวดหมู่ เมื่อได้ข้อมูลเป็นประเด็นมาแล้ว เราก็ต้องหาความสัมพันธ์ของประเด็นต่างๆ และตีความข้อมูลนั้นๆ และในการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์ข้อมูล ผู้ศึกษาควรมีความรอบคอบ วางตัวเป็นกลาง 5. การเรียบเรียงและการนำเสนอ เนี่ยในขั้นตอนการสุดท้ายนะ เราจะต้องนำข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเลยเนี่ยมาเรียบเรียงให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย แล้วมานำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่น การบรรยายให้เพื่อนฟัง หรือเขียนเป็นบทความ จัดป้ายนิเทศก็ได้นักเรียน หรือเราจะจัดเป็นนิทรรศการก็ได้นะคะ มีคำคมมาอีกแล้วนะคะนักเรียน จากครูอ้วนนะคะ ก็คือความล้มเหลวคือทางแห่งการค้นพบ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ